ความรู้สึกแรกที่น้องเอ๋ยเริ่มมองไม่เห็นตอนนั้นเป็นยังไงฮะ
หนูรู้สึกว่างเปล่าค่ะ เหมือนทุกอย่างในโลกนี้มันหายไป แล้วก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ เพราะว่าหนูไม่อยากเป็นภาระของครอบครัว ไม่อยากเป็นภาระของคนรอบข้างค่ะ ตอนที่หนูอยู่มสองก็ใช้ชีวิตปกติค่ะ ไปโรงเรียน ไปเที่ยวกับเพื่อน ทำกิจกรรมที่โรงเรียน พยายามตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตที่ดีค่ะ หนูเป็นลูกคนเดียวค่ะ แล้วก็เป็นหลานสาวคนเดียว สิ่งที่หนูสามารถทำได้ก็คืออยากจะช่วยเหลือครอบครัว แล้วก็ดูแลคนในครอบครัวค่ะ ทุกอย่างมันพังลงตอนที่หนูกำลังจะตาบอดค่ะ มันท้อค่ะ โทษตัวเองตลอดเพราะว่าเหมือนกับตัวเองเป็นภาระค่ะ ต้อง drop เรียนค่ะ เพราะว่าไม่สามารถไปโรงเรียน แล้วก็ไม่สามารถทำงานเขียนหนังสือได้ สิ่งที่สามารถทำได้ดีที่สุด ในตอนนั้นก็ไม่สามารถทำได้แล้วค่ะ ความฝันของหนูมันกลายเป็นสีดำค่ะ หนูได้เรียนรู้การใช้ชีวิตแบบคนตาบอดค่ะ ตอนที่ไปเรียนโรงเรียนคนตาบอดตอนนั้นก็ได้ฝึกการใช้อักษรเบรลค่ะ ฝึกเขียน ฝึกอ่าน ไปเจอน้องคนหนึ่งค่ะ ซึ่งน้องตาบอดสนิทเลย แต่ว่าน้องสามารถอ่านหนังสือได้ เดินได้ ในใจก็เลยคิดว่าคนที่เขาเป็นหนักกว่าหนู เขายังสามารถใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันได้ ยังสามารถไปเรียนได้ค่ะ ก็เลยทำให้หนูคิดว่าหนูก็ต้องทำได้ ตอนนั้นหนูผ่าตัดไปแล้วสามครั้งค่ะ แล้วมันก็ออกมาไม่ดีเท่าที่ควร ก็เลยไปรักษาที่โรงพยาบาลบ้านแพ้ว จอตาของหนูมันมันเปื่อย แล้วมันก็เละแล้ว แต่ว่าคุณหมอคุยกับหนูว่า งั้นเรามาลองดูกัน มันเป็นคำที่เหมือนกระตุ้นให้หนูได้คิดว่า อย่างน้อยเราก็ยังมีโอกาส แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็ถือว่าเป็นโอกาส หลังผ่าตัดหนูต้องนอนคว่ำหน้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เวลาเหนื่อยก็ไม่สามารถแบบเปลี่ยนท่านอนได้ ประมาณ สี่ห้า เดือนค่ะ คิดแค่ว่าถ้าหนูทำตามที่คุณหมอบอก หนูอาจจะมีโอกาสมองเห็น จากความฝันสีดำมันก็ทำให้หนูค่อยๆมองเห็นสีที่มันแตกต่างขึ้นมาค่ะ จากที่เคยมองไม่เห็นเลยก็เริ่มเห็นแสงเห็นรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกขอบคุณค่ะ เหมือนคุณหมอเป็นแสงสว่างของหนูเลยค่ะ โอกาสครั้งนี้ก็จะทำให้หนูกลับมามองเห็นอีกครั้งค่ะ การมองเห็นสำหรับหนูเป็นสิ่งที่มีค่าค่ะ เพราะว่ามันสามารถทำให้หนูมองเห็นหน้าคนที่รักได้ มันทำให้หนูได้ทำตามความฝันของตัวเองอีกครั้งค่ะ จะได้กลับมาดูแลคุณยายค่ะ กลับมาดูแลคุณพ่อคุณแม่ตอนแก่ ยังมีคนไข้อีกหลายหมื่นคนเลยค่ะที่ยังรอโอกาสในการผ่าตัด เพราะว่าห้องผ่าตัดไม่เพียงพอ มาร่วมกันมอบโอกาสนี้เป็นของทุกคนนะคะ